นะพูดถึงเรื่องเขานะเราก็มาขนลุกนะถ้าใครสัมผัสได้ นะ เขาถูกกอกอยู่อย่างนั้น นะเขาตายเมื่อประมาณ ปี ห้าสี่มั้ง ห้าสี่ผมผมมาอยู่ที่นี่ปีห้าหกสองปีต้องถูกกอก โลกมนุษย์สองปีนะครับ ถูกกอกอยู่อย่างนั้น ไม่ได้พักไม่มีวันหยุดราชการนะ ไม่มีเริ่มต้นใหม่ ไม่มีกอกหมดเอาใหม่ไม่มี อาจารย์นกรได้บรรลุนิธิขั้นที่สามนะครับไม่ใช่ขั้นสอง ขั้นหนึ่งก็คือแค่ฝึกขั้นสองไปได้ ไปนู่นนี้เนี่ยขั้นสามคือเจโตนิยานคือฌาน สามารถสอนได้ สามารถบอกได้ว่าใครควรจะเป็นแบบไหนทำอะไรถึงจะมีสมาธิ ก็เลย บอกเขาบอกนี่นะไปทำสังฆทานนะแล้วอุทิศบุญให้กับน้าชื่อนี้ ไปตักบาตรนะครับ พระสงฆ์นะที่มาบิณฑบาตตักบาตร แล้วก็อุทิศบุญให้บอกพอ นะครับข้าวหล่นถึงบาตรก็บอกบุญนี้ให้ถึงน้าคนเนี้ย ทุกวัน ปรากฏว่า ทำได้เจ็ดวัน เจ็ดวันนะครับ น้าเนี่ย น้า ที่อยู่ในนรก มาสิงญาติขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยอาจารย์นกรก็ไปด้วย ไอ้เจ้าเนี่ยก็เรียกเลยอาจารย์ มาบ้านหนูหน่อยน้าหนูมาเฮ้ยมายังไงมาเป็นตัวเป็นเลยเหรอ บอกไม่อาจารย์เข้าอาหนู เข้าน้าอีกคนนึงเข้าน้าผู้หญิงแต่น้าเป็นผู้ชายแต่เข้าเลยเนี่ยพูดเลยเนี่ยร้องไห้มากดีใจมาก เขาให้ อาจารย์ให้มาให้อาจารย์มาหาที่บ้านหนูเลยเนี่ย อาจารย์นกรไปครับ ห้าได้รับโทรศัพท์ห้านาทีถึงบ้านมันไม่ไกล ไปถึงบ้าน ไปถึงบ้าน ผู้หญิงนะครับพูดเป็นเสียงผู้ชายออกมาด้วยน้ำตากราบเลยครับอายุเยอะกว่าเราอีกอายุประมาณสี่ห้าสิบแล้วเราประมาณสามสิบต้นๆกราบแล้ว